วันนี้ผมก็นี่นะครับทำ โปรเซสของกาแฟนะครับ ขั้นที่2หลังจากเก็บก็คือ นี่ครับนำมาแช่ในน้ำครับ โปรเซสกาแฟนี่ ต้องแช่ในน้ำนี่ ถึง7วันเลยนะครับ ให้มันหายจากเมือกจริงๆครับ โปรเซสของกาแฟ ในการทำให้เมือกมันหายนะครับมันจะมี โปรเซสนี่ ที่แช่น้ำเนี่ยเขาเรียกว่า wash process ครับ อีกอันหนึ่งเป็นการตากแดดเนาะ ตากแดดนี่เขาเรียกว่าอะไร เป็นโปรเซสอะไรไม่รู้ผมลืมชื่อนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งเป็น honey process อ๋อ ใช่ แกะเปลือกแล้วเอาไปตากทั้งที่ไม่ได้แช่น้ำอย่างนี้ เรียก honey process ครับผม แล้วก็ถ้าไป ตากแดดทั้งที่ไม่ได้แกะเปลือกอันนั้นอีกอันจะเป็น ใช่ natural process หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับให้ไปค้นหาเองนะครับมันจะมีชื่อ process ในการนี่นะครับ ทำให้เม็ดกาแฟนี่หายจากเมือกนะครับ มี 3-4 อย่างก่อน อันนี้ผม นี่นะครับ ผมแกะเปลือกมันก่อนแกะเปลือกแล้วก็ผมก็มาแช่น้ำครับตอนนี้แช่น้ำได้ประมาณ2วันอยู่ครับ นี่ ยังเมือกยังไม่หายดีนะครับ ต้องสัก7วันครับ7วันหลังจากที่แช่หมดแล้วอันนี้ก็จะเอามาตากแดดครับผม ตากแดดสัก 3-4 แดดครับ แล้วถึงจะเอาไปคั่วได้ เนาะ โปรเซสนี้จะแช่น้ำ7วันครับ เป็น wash process ผมก็เก็บกาแฟได้ รอบนี้นี่ได้สักประมาณ 1-2 กำมือเนาะ นี่ครับ เอาไปคั่ว ทำนี่ครับกาแฟดริปกินครับ ต้นเดียวได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่เราก็ชงทีละ10 กรัม20 กรัมครับใช้ไม่เยอะ เนาะอันนี้แค่ทำให้เป็นตัวอย่างครับผม นี่ เดี๋ยวรอดูโปรเซสต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับสวัสดีครับ